สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ เก่งไหมคะ วันนี้จะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ ในเมื่ออาหารไทยเราไม่เก่ง เราก็จะไม่ทำนะคะ เราจะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ มีกุ้ง มีผักชี มีต้นหอม แล้วก็มีผักกาดนะคะ วันนี้จะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าอาหารไทยเราไม่สามารถทำได้ เราก็จะทำเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีต้มไข่ด้วยนะคะ มีต้มไข่ด้วยนะคะ ต้มไข่ด้วยนะคะ นี่ไข่ก็สุกแล้วนะ สุกพอประมาณนะคะ เอาออกเลยนะคะ นี่คือวันนี้เป็นเมนูอาหารญี่ปุ่นนะคะทุกคน ก็ก่อนอื่นก็เอาผักใส่เลยนะคะ ผักลงลวกนะคะ ให้ทุกคนได้ดูเลยนะคะ ในเมื่ออาหารไทยเป็นอาหารที่ยากสำหรับเรานะคะ เราก็จะทำเมนูอาหารญี่ปุ่น แน่ เห็นไหมคะ ง่ายๆนะคะ ในเมื่ออาหารไทยไม่ถนัด ก็เล่นอาหารญี่ปุ่นเลย ทุกคนก็พอจะได้รู้นะคะ ว่าอาหารญี่ปุ่นคืออะไรนะคะ เมนูที่เจ้าบ้านชอบนั่นเองนะคะ ก็ผักแล้วก็ไม่ต้องลวกนานนะคะ นี่ก็เป็นเมนูที่หาดูได้ยากนะคะ ก็ลวกไว้ก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเมนูที่วันนี้นะคะ วันนี้ทำเมนูอาหารญี่ปุ่นให้ทุกคนได้รับชมนะคะ ตอนนี้ก็ต้มเส้นแล้วนะคะ ต้มเส้นแล้วนะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวทุกคนดูต้มเส้นนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ โอ้ยเนาะ เห็นไหมคะ นี่ต้มเส้นนะคะ แล้วก็กระทะนี้เราจะเอาน้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูใส่เอาไว้นะคะ เดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะ นี่คือต้มเส้นนะคะ เป็นอาหารที่เจ้าบ้านชอบนะคะ อาหารญี่ปุ่น อาหารไทยไม่ค่อยชอบนะคะ เพราะทำไม่เก่งชอบทำอาหารญี่ปุ่นมากกว่า สะดวกง่ายรวดเร็วด้วยนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เจ้าบ้านชอบนะคะ คือต้มเส้น แล้วก็ทำอาหารญี่ปุ่น ทุกคนลองดูนะคะว่าวันนี้เจ้าบ้านจะทำแบบไหน ลองดูนะคะ เส้นนี้ต้องต้มนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเส้นก็จะแข็งมาก เพราะว่าการที่เราเอามาผัดแป๊บเดียวก็เสร็จเลยนะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำมันเริ่มจะร้อนแล้วนะคะ ทุกคนลองดูวิธีผัด อาหารญี่ปุ่น ของเราด้วยนะคะว่าเราทำแบบไหน แต่เส้นนี้ ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการที่ เราต้มไม่สุกเนี่ยมันจะแข็ง ก็เป็นวิธีที่ง่ายๆอีกวิธีหนึ่งนะคะ บ้านนี้จะขาดเส้นไม่ได้นะคะ เป็นเมนูที่เจ้าบ้านชอบที่สุดนะคะ ชอบมากนะคะ คือ เป็นคนที่ชอบทานมาม่า ทานข้าวนี่จะน้อยมาก มาม่า ไม่ทุกรสชาตินะคะ จะเป็นต้มยำหรือว่าทุกรสชาตินะคะ เจ้าบ้านชอบนะคะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้มาม่าได้แล้วนะคะ เส้นก็น่าจะได้แล้วนะคะ ตอนเดี๋ยวเราก็จะ ทำเครื่องนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลยนะคะ ใส่กุ้งเลยนะคะ นี่ เอากุ้งไปผัดเลยนะคะ เห็นไหมคะ เอากุ้งไปผัดเลยนะคะ เพราะว่ากุ้งเราไม่ต้องผัด นานนะคะ กุ้งเราไม่ต้องผัดนานนะคะ แล้วก็จะใส่ คนอร์นิดนึงนะคะ ใส่คนอร์นิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาตินะคะ ปกติจะไม่ใส่เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอใส่หน่อยนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ จะไม่ค่อยปรุงเยอะนะคะ จะไม่ค่อยปรุงเยอะนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะใส่ซองเลยนะคะ ใส่รสชาตินะคะ นี่ จะไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันจะอยู่ในเรียบร้อยนะคะ กุ้งยั่วๆเลยนะคะทุกคน กุ้งยั่วมากเลยนะคะ นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆของวันนี้นะคะ เมนูง่ายมากวันนี้ ขอได้มีรสชาตินะคะ วันนี้จะทานรสจัดๆนะคะ วันนี้ทานรสจัดๆมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็เป็นเมนูที่ง่ายๆอีกเมนูหนึ่ง กุ้งก็ได้แล้วนะคะ กุ้งก็ได้แล้วนะคะ ก็จะ ปรุงด้วยนะคะ ปรุงแล้วเลยนะคะ ปรุงเลย ปรุงเลยนะคะ นี่ ทุกคนคอยดูนะ วิธีทำของเราง่ายๆแต่อร่อยนะคะ วันนี้อย่าเอารสจัดเลยนะคะ เอาเผ็ดๆเลยนะคะทุกคน นี่ ทุกคนเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่ ทุกคนเห็นแล้วยังคะ นี่ แล้วก็เราก็จะใส่เส้นเลยนะคะ ใส่เส้น เส้นนี้เรานอกเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน นอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ผัดเข้าหากันเลย เห็นไหมคะ เป็นเมนูที่ ง่ายๆนะคะ แต่ได้รสชาติ มื้อเดียวซองเดียวจบนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ก็จะให้เขา <clears throat> เข้าเนื้อเข้าตัวก่อนนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ได้แล้วนะคะ ทุกคนเห็นยังคะ นี่ ตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะคะ จะใส่ ต้นหอมเลยนะคะ จะใส่ต้นหอมเลยนะคะ เพราะเจ้าบ้านชอบต้นหอมนะคะ ก็จะใส่ต้นหอมเยอะๆ เห็นไหมคะ ก็คือหน้าตา อาหารญี่ปุ่นวันนี้ ง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ผักชีจะโรยหน้านะคะ เน้นกุ้งนะคะ เน้นกุ้งนะคะ บ้านนี้ เน้นเครื่องนะคะ เส้นนิดเดียวแต่ ทุกคนเห็นไหม หน้าตาอย่าบอกใครเลย พอทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอย่างก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คอยจัดใส่จานเลยนะคะ ต่อเดี๋ยวนะคะ นี่ก็เป็นเมนูง่ายๆของวันนี้นะคะ เดี๋ยวจัดใส่จานเลย จัดใส่จานเลยนะคะ เอาให้เห็นเลยนะคะ ทุกคน ว่าจะจัดใส่จานยังไงนะคะ นี่ จัดใส่จานเลยนะคะ สวยมาก สวยมาก นี่ เป็นเมนูที่เจ้าบ้านชอบนะคะ ชอบมากนะคะ ทานได้ทุกมื้อ เห็นไหมคะ เจ้าบ้านชอบอะไรที่เจ้าบ้านชอบก็คือ แบบเส้นๆนะคะ ของมีน้ำหน่อยนึงนะคะ คือเจ้าบ้านชอบให้ทุกคนดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ผักอย่าให้สุกเกินนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมคะ ก็ ผักชีเลยนะคะ ผักชีโรยข้างหน้านะคะ เห็นไหมคะ เป็นเมนูที่ง่ายๆวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ไข่ต้ม ไข่ต้มต้องทุกครั้งนะคะ กับทำ แบบเนี้ยนี่ เห็นไหมคะ ก็เป็นเมนูที่ น่ารับประทานเห็นไหมคะ นี่ยั่วๆไหมล่ะ เห็นไหมคะ นี่ยั่วมากเลยนะเมนูนี้ ให้ทุกคนได้รับชม ง่ายๆแต่น่ารับประทานนะ วิตามินทั้งนั้นผักนะคะ กุ้งไข่นะคะ นี่ก็เป็นอาหารมื้อเย็นของวันนี้นะคะ ให้ทุกคนได้รับชม น่ารับประทานไหมยั่วๆด้วยนะคะ กุ้งนี่เยอะมากเลยนะคะ ทุกคนกุ้งนี่เยอะมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเช่นกันที่เข้ามารับชมคลิปง่ายๆของเรานะคะ
Ik wist dat ik de gewone afmetingen kon laten doen.